สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ขอต้อนรับสู่ช่อง YuYi Channel นะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามยี่เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะยี่ก็จะมาเล่าประสบการณ์ Audition JYP Audition Thailand ที่โรงแรม Goldfish สาทรนะคะ Audition ครั้งนั้นนะคะ เขามาช่วงประมาณปี 2019 มั้งถ้ายี่จำไม่ผิดนะ ตอนนั้นยี่อยู่ม .4 แต่ว่าตอนนี้ยี่จะขึ้นม .6 แล้วนะ ประมาณ 2 ปีที่แล้วแหละ เขาจะจัด เอ้ยไม่ใช่ เขาจะแบ่งเป็น 4 เดือนนะคะ ก็คือเดือนมีนา เดือนมิถุนา เดือนกันยา แล้วก็เดือนธันวานะคะ แต่ว่ายี่ก็จำเดือนสุดท้ายไม่ได้นะคะ ว่าเขาจัดธันวาหรือจัดมกรา ยี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ได้ไป Audition JYP 2 รอบนะคะ ก็คือมีเดือน มิถุนาแล้วก็เดือนกันยานะคะ รอบแรกนะคะก็คือเดือนมิถุนาถ้ายี่จำไม่ผิดนะก็ประมาณวันที่ 1 แต่ว่าเขาจะแบ่งเป็น ผู้หญิง วันหนึ่ง ผู้ชายวันหนึ่ง เขาจะแบ่งแบบนี้ค่ะ ก็คือแบบว่ายังไง <laughs> ก็คือแบบว่า อะไรนะ ผู้ชาย เอ้ย ผู้หญิงวันหนึ่ง ผู้ชายวันหนึ่ง แต่ว่าเขาจะเอาแบบผู้หญิงก่อนนั่นนะคะ ยี่ก็ได้ไปถึงกรุงเทพเรียบร้อยนะคะ ตอนประมาณ วัน เหมือนจะวันเสาร์มั้ง เดินทางไปวันศุกร์นะคะ แล้วก็ถึงวันเสาร์ ตอนนั้นอ่ะทุกคน พอยี่ไปถึงกรุงเทพใช่ปะคือแบบว่าตอนนั้นก็คือวันเสาร์ พอยี่ไปถึงกรุงเทพแล้ว แบบ เช้าของวันเสาร์แหละ ยี่ไม่ได้พักผ่อนเลย ก็ไป Audition นะคะ ไปที่ Audition ก็คือโรงแรมโกลฟิชสาทรนะคะนั้นยี่ก็ได้ลำดับที่ 2,467 นะ ถ้ายี่จำไม่ผิดนะ ยี่ก็จะขึ้นภาพไว้ตรงนี้นะคะว่ามันถูกไหม 2,467 นะ
ก็ตอนนั้นนะคะทุกคนก็คือแบบว่ามันเปิดประสบการณ์แรกเลย คือแบบว่ายี่ไม่เคยไป Audition ที่ไหนเลย ไม่เคยไม่เคยไป Audition แบบ ไม่เคยไป Audition แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็คือเดือนมิถุนา JYP Audition Thailand นะ ก็คือเป็นครั้งแรกของยี่เลย แล้วก็แบบว่าลายเต้นยี่ตอนนั้นอะ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วยี่ก็ไม่รู้หลักการในการเต้นด้วย แล้วก็ถ้าเต้นได้ก็เต้นไปอะไรประมาณนี้ก็คือแบบเต้นไม่เป็นนะคะ แต่ว่าก็เต้นได้อยู่แต่ลายไม่ค่อยแข็งอะไรเท่าไหร่
พอไปถึงที่อใช่ไหม เขาก็จะให้เข้าแถวคือแถวมันยาวมาก แถวมันยาวมากๆอ่ะทุกคน แบบยาวอ่ะ ยาวมากๆ ตอนนั้นยี่ก็เลยแบบว่า เออ <sighs> ถอดใจแล้วแหละ ก็เลยแบบพูดกับตัวเองว่าเราจะไปต่ออยู่หรอ กลัวว่าตัวเองทำไม่ได้มันกดดันมากเนาะ แบบเห็นเด็กกรุงเทพเห็นเด็กที่มาออ่ะ แบบว่า เขาเต้นเก่งมาก แล้วก็แบบ สวยมาก คือยี่ drop ไปเลยอะตอนนั้นอะคือแบบตอนนั้น ยี่แบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ยี่ก็ เราจะสู้เขาได้หรออะไรประมาณนี้การเต้นความสามารถ ของเราอะนั่นอะทุกคนคือ เขาบอกว่าถ้าไปต่อแถวใช่ปะถ้าไม่ถึงลำดับตัวเองเราไปต่อแถวแล้วก็ถ้าไปถึง พี่พนักงานอะที่จะยื่นใบสมัครเข้าไปใช่ปะ ถ้าไม่ถึงลำดับตัวเองพี่เขาก็จะให้ไปต่อใหม่นะคะ จริงตอนนั้นยี่ต่อประมาณ3รอบอะทุกคนแล้วตอนนั้นแบบว่า ยี่ก็เลยแบบไปนั่งรอก่อน แล้วยี่ก็เลยแบบว่าไปสนิทกับน้องคนหนึ่งนะคะก็คือน้องเขาอยู่จังหวัดลพบุรีนะยี่ก็เลยแบบไปสนิทกับน้องเขาถามว่าได้ลำดับที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้คืออยากมีเพื่อนคุยมากคืออยากมีเพื่อนแบบ พูดคุยประสบการณ์แลกเปลี่ยนประสบการณ์อะไรกันอะไรประมาณนี้ แล้วก็เราก็เลยแบบว่าปะไปต่อแถวกันเถอะอะไรประมาณนี้คือต่อแถวตอนนั้นอะรอบที่เป็นรอบที่2แล้ว ยังไม่พอถึงรอบที่3นะพอเราไปต่อเสร็จแล้วใช่ปะ พอถึงที่พี่ใบสมัครไอพี่ที่รับใบสมัครแล้วอะพี่เขาเลยบอกว่ายังไม่ถึงลำดับของหนูนะไปต่อใหม่ก็เลยไปต่ออีก1รอบเป็นรอบที่3นะ ถ้าจำไม่ผิดนะก็ประมาณ4รอบนี่แหละถ้ายี่จำไม่ผิดนะ พอไปต่อแล้วเสร็จปะ เชื่อไปทุกคน โดนอีกพี่เขาก็เลยบอกว่าไปต่อใหม่ ไม่รับค่ะ แบบ ยังไม่ถึงเวลาใช่ไหมคือยี่ก็ดื้อเนาะ <laughs> แบบดื้อมากแม่แล้วรอบที่4มั้งก็คือรอบของยี่นะคะพี่เขาก็ ให้เข้าไปในที่ที่จะไป อนะคะ
ก็คือยิบเดินไปตอนนั้นอะแบบว่าไม่รู้ว่าที่ออไปไหนก็เลยถามพี่เขานะคะว่าพี่คะไปที่ Audition ทางไหนคะพี่เขาก็บอกทางอะไรประมาณนี้
แล้วพอเข้าไปในมันจะเป็นแบ่งมันจะแบ่งอย่างนี้นะคะคือแบบว่าห้องมันจะมี3ห้อง ห้องที่1 standby เต้นแล้วก็โมเดล ห้องที่2ก็คือ standby ร้องแล้วก็แรปห้องที่3ก็คือห้องที่มีกรรมการแล้วก็ไป Audition นะคะก็คือตอนนั้นคือเข้าไป แบบ คนที่ Audition อะเยอะมากแบบเยอะมากๆแล้วยี่ก็แบบว่าไม่มีเพื่อนน้องคนนั้นนะคะก็ได้ลำดับที่ 3,000 กว่าที่ 2,000 กว่าก็ได้เข้าไปออก่อนนะคะแต่ว่าน้องก็ต้องไปรอแถวเพื่อ Audition ต่อนะคะแล้วตอนยี่ก็เข้าไปใช่ปะ แล้วมันก็จะมีโปรเจคเตอร์ใหญ่มากแล้วก็จะมีพี่ๆทีมงาน ที่จะเตรียม เรียกหมายเลขเราอะเรียกหมายเลขเพื่อจะไปแบบ Audition ตอนนั้น ในห้องอ่ะเขาจะแบ่งแบบว่าแถวหนึ่งต้องมี15คนอะไรประมาณนี้ถ้ายี่จำไม่ผิดนะก็แถวของยี่นะคะก็ จะ มีเต้นประมาณ 12 คนแล้วก็อโมเดล 3 คนนะคะ แล้วก็พอแบบ เขาจะให้เลื่อนไปเลื่อนไปอะไรประมาณนี้พอถึง แถวของเยี่ยเขาก็จะให้ออกจากห้อง standby นะคะ คือห้องแบบ เรียกรวมจัดเป็นเซตเป็นเซตค่ะ พอออกไปแล้วเราก็ต้องไปรอที่ห้อง หน้าห้อง Audition นะคะ เพื่อเข้าไป Audition เขา ถ้ายี่จำไม่ผิดนะ เขาก็จะทำแบบนี้แบบว่า ออเต้นไปยืนดูออร้องออร้องไปยืนดูออเต้น
อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วพอตอนนั้น ออเต้นออกมาเขาก็ ออเต้นออกมาก็จะมีเหลือแถวออร้องอ่ะอยู่ข้างในแล้วก็ให้ออเต้น เดินเข้าไปดูออร้องของในเซตนั้นแถวนั้นคือยี่ก็ได้เข้าไปดูคนร้องเพลงนะคะก็พอแถวที่เขาร้องเพลงใช่ปะเสร็จแล้วแล้วเขาก็เลยให้ คนที่เต้นอ่ะมายืนหน้ากระดานแล้วก็จะให้ออร้องอีกแถวเข้ามายืนดูแถวที่เต้นนะคะการ Audition เต้นของ JYP เขาจะไม่ให้เตรียมเพลงไปเขาจะเปิดเพลงให้เราเต้นนะคะแล้วก็เขาจะแบ่งเป็น3เซตหนึ่งต้องมี3คนแล้วก็เขาจะแบบว่าเปิดเพลง เดียวกันไปหมดเลย run เพลงเดียวกันไปหมดเลยไม่แบบว่าเซตนี้3คนเต้นอีกเพลงเซตนี้3คนเต้นอีกเพลงไม่ใช่แบบนั้นเขาจะ run เพลงไปให้เราเต้นทั้งหมดเลยแบบเพลงเดียวอะเต้นทั้งเซตเลยอะไรแบบนี้ แล้วก็ตอนนั้นยี่ได้ประมาณเซตที่3นะคะ พอเขาเต้นเสร็จแล้วตอนนั้นยี่ตั้งตัวไม่ทันเลยทุกคนยี่แบบตั้งตัวไม่ทันมากพอออกไปใช่ปะก็ตื้อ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 เต้นฟรีสไตล์ของตัวเองไปแหละ
ตอนนั้นแบบยี่ไม่มีพื้นฐานในการเต้น ลายเต้นก็ไม่ชัด เต้นก็ไม่แข็ง ก็เลยแบบไม่เห็นลายเต้นตัวเองนะคะว่ามันเป็นยังไง มันดีหรือไม่ แต่ว่ายี่คิดว่า ยี่ทำดีที่สุดแล้วแหละ ทำดีที่สุดแล้ว อะไรประมาณนี้มันต้องมีความเชื่อใจในตัวเอง แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ก็ เราอาจจะทำดี เราอาจจะทำไม่ดีนั่นแหละ พอเสร็จแล้วใช่ไหม ก็เอาโมเดลต่อ แล้วก็พอแถวยี่เสร็จ เขาก็ให้ออกไป แล้วก็พูดคำสมิตาคำสมิตาพอออกไปเสร็จแบบว่ายี่แบบ โล่งอกมาก โล่งมากเหมือนยกภูเขาออกจากอกอะไรประมาณเนี้ย แบบว่า เราทำเสร็จแล้วนะ เราทำภารกิจที่เราไป Audition เสร็จแล้วนะ แล้วก็พอออกไปใช่ปะก็เจอน้อง แล้วน้องเขาก็เลยบอกว่าพี่ขอเฟซหน่อย ก็เลยแลกเฟซกัน แล้วต่อมายี่ก็กลับบ้านในวันนั้นเลยนะ วันเสาร์ก็คือ กลับวันอาทิตย์ไม่ได้ เพราะไม่มีรถ ก็คือประสบการณ์การ Audition ของยี่นะคะ JYP Audition Thailand คือทุกคนยี่คิดถึงบรรยากาศแบบว่า Audition ต่อหน้านะกรรมการมากๆ แล้วก็แบบไปเจอเพื่อนใหม่ ได้คุยกับเพื่อนใหม่ ได้แบบ เห็นคนเยอะๆอะไรประมาณเนี้ย ก็ช่วงนี้ Audition แบบนี้ไม่ได้แล้วเนาะ <laughs> มันมี Audition ออนไลน์ เพราะช่วงนี้แบบโควิดระบาดหนักมาก แล้วก็ ทางค่ายต่างๆของ เกาหลีนะคะ เขาก็จะ ให้ Audition ทางออนไลน์แบบส่งคลิปเอา ใครมีพื้นฐานในการเต้นหรือการร้อง อยากแบบว่าอยากโชว์ความสามารถตัวเองหรืออยากแบบอยากจะ Audition ใช่ปะ เดี๋ยวยี่จะ ขึ้นอะไรนะ ขึ้นเพจต่างๆที่เขาแบบแชร์ข้อมูล ค่ายต่างๆนะคะ แชร์ข้อมูลค่ายต่างๆให้นะคะ แบบว่าค่ายนี้จะมา Audition วันนี้นะคะ แล้วก็ให้เราเตรียมตัวแล้วก็อัดคลิปส่งค่ายเขาไปก็คือการ Audition ออนไลน์นั่นเองค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามยี่เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ นี่